นี่ธูปเมื่อกี้เนี่ย มันหล่นอยู่อันนึงเนาะ บ่าวชัยเห็น ซึ่งมันเห็นอันนึงก็บ่ฮู้ ก็เอาจัดไป อันนี้ของบ่าวชัยที่เพิ่นเห็น แต่อันนี้ของปู่ขุนหาญที่ผมเอามาถวายตรงนี้ แล้วก็เห็นธูปมันกระเด็นออกประมาณ 50 ถึง 60 ธูป ผมก็เลยมารวบรวมใส่นี้ ซึ่งตั้งแต่ธูป 690 402 แล้วก็ 462 อย่างเนี้ย มันก็เข้ามาสามงวดติดต่อกัน แต่ครั้งที่สามนี่เข้าเป็นสามตัวหลังนะครับ แต่มันก็ไปออกเลขตัวเดิมปู่นะ 4004 ไปออกตัวเดิมก็คือ 402 ของวันนั้น ไปออกตัวเดิมเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะขออธิษฐานบอกกล่าวปู่ก่อนนะครับ อ่ะ ปู่เอ้ย ลูกหลานสิหยิบเลขธูปเด้อปู่เด้อ งวดนี้นี่ลูกหลานมาขอปู่นี่ของงวดวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ พ.ศ. 2567 นี่เด้อปู่เด้อ จัดให้เอฟซีเพิ่นได้สามตัวตรงๆ งวดเบิ่งหันที่ปู่ให้นี่มันเข้าเลขสามตัวท้าย มันบ่ได้เข้ารางวัลที่หนึ่งแม่ปู่ เอาจับมือลูกหลานนี่ จับให้มันออกสามตัวตรงๆ ของรางวัลที่หนึ่งโลดเด้อปู่เด้อ เออ เอาตรงๆโลด คิมไปโลด งวดนี้ปู่ ปึ๊บ เรียบร้อยเนาะ
ธูปไผธูปมันเด้อ จุดเอาเด้อ ปู่เราว่า เห็นด้วย
เสียงนี่มาตลอดนะ เสียงมาตลอด เดี๋ยวธูปตรงนี้ ตรงนี้นะ ผมจะพังทิ้มนะ
หือ พังทิ้มพะนะ
เออ
โอ้ย บอก จะรื้อถอนก่อนนะ
เออ จะรื้อถอนออก
เออ
โอ้โห สตกเล่าเลย
โอ้
เดี๋ยวก็หาว่าข่อยกระแดะเว้าเท่า
เขาเรียกว่าไทยเล่าตวย
เออ พังทิ้ม ขอโทษขอไว้ไป
ผู้ใดฟังบ่ออกก็ไปเรียนภาษาอีสานไปเด้อครับ พังทิ้ม
เสียงนก
นกเป็นยังงัวหล่อเนาะ
นก นก นก
เนาะ
เสียงนก ไปจุดตั้งหุ่นใหม่ของบ้าวไส้หุ่น อันนี้ธูปปู่ บ่แม่นเอามาจุดหลายธูป บ่แม่นได้อท่านผู้ชมเด้อ ธูปบ่าวชัยเพิ่นเห็นอยู่นั่น เอา
นี่เด้อ อันธูปจุดมาใหม่เด้อ พิงพิงหม่องธูปจุด
มา อ่ะ ท่านผู้ชมครับ มาบอกกล่าวพร้อมกันนะครับท่านผู้ชม กับที่ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญ มาตั้งนะโมบอกกล่าวเพิ่นไปพร้อมๆกันเด้อ สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ สาธุ สาธุเด้อ ปู่ขุนหาญ ลูกหลานหนุ่มอาร์มคนเดิมกับบ่าวชัย และเอฟซีทุกๆท่านที่เพิ่นติดตามลูกหลาน ลูกหลานไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ งวดที่แล้วปู่ที่ลูกหลานมาขอปู่ ไปยังตุ๊กแก
แลบลิ้น
เออ งวดที่แล้วปู่ที่ลูกหลานมาขอปู่เนี่ย ลูกหลานมาจุดเลขธูปเนาะ ลูกหลานจุดได้ 492 กับ 498 นะปู่เนาะ ก็คือลูกหลาน 492 เนี่ย หรือ 462 ที่เอฟซีเพิ่นได้เห็นกัน มันไปเข้าสามตัวท้ายนะปู่ สามตัวเลขท้ายนะปู่ บ่ได้เข้าสามตัวรางวัลที่ 1 นะปู่เด้อ ซึ่งมีเอฟซีนี่ เพิ่นก็ได้โชคได้ลาภจากปู่กันหลายคนอยู่ หลายต่อหลายคนอยู่ ก็คือลอตเตอรี่ เพิ่นได้สามตัวท้ายเนาะปู่เนาะ เพิ่นก็ได้มากราบมาไหว้ปู่กันตั้งแต่มื้อเลขออกพุ้นละ มื้อนี้นี่ลูกหลานที่มาขอปู่ปังๆ ดังๆ กันนะปู่ เอาให้เพิ่นได้ปลดหนี้ปลดสินกันของงวดวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ พ.ศ. 2567 นี่นะปู่เด้อ จัดให้เพิ่นสามตัวตรงๆ โลดงวดนี้ ให้เพิ่นได้นำทุนนำหยังมาร่วมบริจาคที่มาเฮ็ดหม่องนั้นหม่องนี้ เฮ็ดให้ศาลปู่เป็นอันที่น่ากราบไหว้หม่องเจริญรุ่งเรือง ให้สถานที่หม่องนี้ ให้เพิ่นได้ฮู้ทั่วถึงว่าบ้านปู่อยู่หม่องใด อำเภอใด จังหวัดใด ให้เพิ่นได้มาหาปู่ฮอดหม่องฮอดบ่อนนะปู่เด้อ งวดนี้นี่ 1 กรกฎาคมนี้ พ.ศ. 2567 นี่นะปู่ จัดให้เพิ่นสามตัวท้ายรางวัลที่ 1 หรือสองตัวก็ได้ที่ลูกหลานที่ขอปู่ มื้อนี้นี่ลูกหลานก็คือมาขอปู่คือเลขเซียมซีกับเลขธูปคือเก่า เอาแบบเก่า ให้มันตรงแบบคือจัง 690 นะปู่เด้อ คือจัง 538 กันตรงๆ ที่ลูกหลานเคยมาขอปู่ล่ะ ที่ปู่ให้เขาตรงๆ คือสามตัวตรงๆ แบบนั้นอีกนะปู่เด้อ สาธุ เว้าผิดตลอดเลย
ลูกหลอนพะนะ โอ้ย
เอา ถามมาผู้เดียวกับลูกหลอนอยู่ดิ โอ้ เอฟซีเพิ่นเข้ามาหลายนะครับท่านผู้ชม มา เซียมซีมา ที่นี่ เก็บของได้เลยครับ ปู่เอ้ย ลูกหลานสิเขย่าเซียมซีเด้อ ตรงๆ เด้อปู่ ถ้ามันสิออกตัวใด เลขตัวใดกะให้มันตรงกับของฉลาก ปู่ก็หยิบตัวนั้นมาเลยเด้อปู่เด้อ สาธุ คือสิโลนง่ายแท้
น้องปองแปง
หมายแรกครับผม ได้มาหมายเลข 2 ครับ
ยิ้มทำไมครับ
สอง
สองแล้วยิ้ม
บอ
แสดงว่าปู่แล้วให้รอยยิ้มครับ
เลข 2
โอเคครับ
เลข 2 ตลอด
เดี๋ยวค่อยสับกัน
เอา โอเค
เออ เอาแน่
ก็เลข 2 มันก็เป็นที่ว่ายิ้ม คือมันเป็นเลขธูปเพิ่นไหม
โอเค
402 ได้ยินปะ
พร้อมกันเลยละง่วง
ครั้งที่สองนะปู่เด้อ
นั่น ปาด
สองเหมือนเดิม
ครับ
เอาคือสองอ่ะ
บ่รู้แล้ว บ่รู้
ท่านผู้ชมตองสองดิ
<laughs> หัวเราะเห็นยัง
บอ ไอ
เออมันเป็นน้ำคน
เดี๋ยวเป็นยังผมก็หยิบ
สับบ่ เออ
<laughs> เบาใช่ แฟนเป็นซื้อสอง ก็เลยอยากหัวเพิ่นนะเพราะเป็นหยังคือเพิ่นไปจีบผู้สาวคือซื้อว่าสองอยู่
โอเค
ก็เลยว่าสองสินะเออผมก็อันนี้ไม่ได้แปลกนะครับ
เออโอเค มันทำอีกดูมันเทกับสองอีกเบิ่งกันนะ
ถ้าตองสองนี่บุโหสิไว้ได้เหรอใช่เอ้ย
ขั้นตอนสองไปพอแม่ไปขอเลยเอาจัดไป โอ้
แต่ว่าบ่เนี่ยงวดบ่เนี่ย
เยี่ยม เฮ้อพร้อมกันเลย
เจียงหอมมาตูด
สุยปิด
226
ปาด
หรือ229น่ะมันก็ยังเป็นเลขธูปของปู่งวดที่แล้วที่เขา492
เออแม่นเนาะ
มันก็ยังเป็นตัวนี้เขาผมถึงบอกไว้ท่านผู้ชมนะว่า เนี่ยผมถึงบอกว่าอย่าลืมเด้อ เลขธูป492เนี่ย ไฟฉายติด
ให้เปิดเอง
เลขธูปเนี่ย492กับ498อย่าลืมเด้องวดนี้เด้อ ถ้ามันบ่ออกงวดนี้ มันก็ไปออกงวดหน้า ถ้าเฮาบ่ตามขบวนสิไว้จังไดแล้วนะครับ ออกบ่เลขธูปปู่492 462ไปออกเลข3ตัวท้าย นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าถ้าจะบอกว่าบ่เขาเลยบ่เขา FC เพิ่นยังหน่อยเพิ่นก็ บ่ฮู้ คือยังไม่เสียคนอย่าง
ลากขาไหม
เออ
ลากถือใบไม้
แม่กูยินทางนี้
ต่อ
แต่ว่า ก็เขาอยู่นะครับเขายังเพราะว่าก็ไปเข่า3ตัวท้ายมี FC เพิ่นถูกรางวัลนะครับ3ตัวท้ายนะครับ ทะเบียนรถตู้3127ปฏิเพิ่นไปพิงเลยใช่ไปพิงคือจังแบบว่า
ตอนเพิ่นบอกวันนี้พิงบ่
พิง ตอนบอกกับพิง
โอ้
ก็ยังบอกว่าคือในใจคือไปพิงหน้ารถ
บ่
เอาเที่ยวที่เลี้ยวกับมากับพระ มากับพระแต่ว่าอยู่หน้าบ้านมึงเห็นมังไอ้ชอบประตูเสาหันวะเดี๋ยวเราก่อนไหม
เออ
บัตรที่อยู่หันวะ13อ่ะ
13แม่น
เพิ่นยืนอยู่บังหันเลยกับพระอันนี้เห็นจริง
แสดงว่า
อันนี้เห็นจริง
ป้ายทะเบียนรถตู้ยังก่อน
3127
31นี่ออกไปแล้วมั้ย
แมน นี่คือปัญหา
นั่นแหละ
อันนี้คือเรื่องจริง ไม่เอาตรงนะ ไม่ใช่เรื่องจริงไม่มาเล่านี่พูดต่อหน้าปู่เลย นะครับไม่ใช่เรื่องจริงไม่มาเล่า นี่คอยว่าด้วยความข่อยฝันอีหลีเด้ ข่อยถึงเดี๋ยวมาเล่า วันนี้ที่ได้มาทำคลิปคือปู่บอกว่าให้มาหาปู่เนี่ยปู่คิดฮอด ถึงเดี๋ยวมา ถ้ามองสัมบัติมาเด้เพราะว่าที่นัดกันมาวินแล้วว่าจะมาทำบุญว่าจะมาให้มาเลี้ยงปู่
มาเลี้ยงปู่ เมื่อใด
เดี๋ยวผมจะมาอีกพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งมาเลี้ยงปู่ด้วย จะมาเลี้ยงอาหารหวานข้าวปู่ อันนี้คือเรื่องจริง
ผ่านเลยใส่
อันนี้คือเรื่องจริง เดี๋ยวไปยังไม่ใช่ไอ้เลขไม่ใช่ไป เอางี้
ได้หมดแล้ว
ท่านไหนพร้อมจะดูเลขธูปของบ่าวชัยก่อนกดหนึ่งมาเพราะว่าบ่าวชัยเห็นเลขธูปตรงนี้ กดหนึ่งมา
โอ้อีหลีเท่าไหร่เนาะนุ่มอามเนาะ
พูดเยอะไปหรือเปล่าพูดไปพูดมาไม่ได้พูดเยอะครับ นี่คือเรื่องจริงให้ผมพูดหน่อยเถอะ นะครับ บางทีผมเข้าใจนะว่าท่านอยากจะดูเลข
มันจะเป็นเนื้อคู่กันอีหลีเท่าบ่
ใส่
มีสองไหม
เบาใช่เดี๋ยวกันนะ
อีหยังวะ
เดี๋ยวท่านผู้ชม นี่ครับเลขธูปของบ่าวชัยที่เจอเด้อ8นั่นเห็นว่าใช่มันตรงอีหลีได้ใช่กับเลขทะเบียน3127
นั่นมันเลื่อนลงแล้ว
ท่านผู้ชม จริงๆนะครับจริงๆเลย
ป๊าด
นี่ครับผมนี่เรื่องจริง นะครับนั่นเห็นไหม27อีหลี
นั่น เอาขึ้น
27อีหลี เดี๋ยวไปมึง
ขากล้องกันเนาะ
ขากองคนดีขากองบดี
แก้วหวาน
นั่นอีหลีใช่อีหลี
นั่น 782ป๊า
782มันตรงกับปูกูฝันว่าปูไอ้มาหาพี่หน้ารถบ่
ด ทิ้งรถตู้ไง
3127
31ออกไปแล้วนะ
แม่นนี่27ไม่อีหลีบ่
เอาเห็นป่ะเนี่ย
นั่นก็บอก
มีส่วนดิ
ฝันแม่นอีหลีแม่นบอกฝันแม่นอีหลี
มีส่วนดิ นี่มีส่วนเลยล่ะ
อันนี้บอกเรื่องจริงเลย นั่น
นั่น
เสียงมาแล้ว
ว่าก็ โอ้
ฝันเรื่องจริง บ่แม่นว่าเป็นเรื่องจริงดิ มึงเอาวันเป็นเลขว่าใช่
เนี่ย
บ่เลขถูกไหม
เป็นยัง
เลขถูกไหม
โอ้แม่น นุ่มอามพันแม่นดีแม่นเลยล่ะ
แม่นก็ฝันแม่น
โอ้แม่นในรถตู้เนาะ เนี่ย27อ่ะ น่ะ
นั่นเห็นป่ะ
สุดยอดเลยว่ะ
เนี่ยแต่ว่าชอบมีตะลุงเจ้าซื้อยังก่อน
ซื้อเลย
ซื้อเลือดพอยังเลือดเพิ่นมานำเขาแต่ผู้ชมเพิ่นพอดีเพิ่นมาพอดี นั่นอีหลีใช่อีหลีใช่ตัวเลยใช่อันนี้คือเรื่องจริงเลย แต่เบิ่งเด้อเลขถูกที่กูจุ่มบ่ เพิ่นบ่ให้ ท่านผู้ชมแป๊บนึงนะ มาดูทูปนี้ครับ ใจอึ้ง
อืม
เพิ่นบ่ให้
เอ้า
เพิ่นให้ทูปเดียว
เลขไปใส่หมดบ่มี
บ่มีอีหลีเนี่ย
เอ้า
อังเบิ่ง
ฮึ
ท่านผู้ชม
ว้าว
อึ้งไหม
เป็นไงบ่มี
หมู่เจ้าอึ้งบ่
บ่มีตัวเลขเลย
บ่เห็นตัวเลข
บ่มีตัวเลขเลย
นั่น กูว่าเพิ่นให้อะไรใช่อีหลี
ตัวนี้แม่น
เพิ่นให้ตัวที่
นี่ตัวนี้
แสดงว่าเพิ่นคัดธูปมาให้แล้ว
ธูปอยู่ในถุงนี่มันสิลงไปดอกเดียว มันเป็นไปบ่ได้ เป็นไปได้ยากแน่อยู่เด้
ท่านผู้ชมตรงนี้ใครเห็นบ้าง
เห็นลางๆอยู่นั่นน้อยๆ แต่ก็บ่มีเลขเลยอ่ะ แปลกเนาะ
ดูด้านอื่น ด้านอื่นไม่มีครับ บ่มีใช่ ไม่มีครับท่านผู้ชม แสดงว่าเพิ่นให้ธูปเดียวใช่
ตัวนี้แหละแม่น
อึ้งบ่เนี่ยเจ้าวะ
พิงรถตู้
เจ้าอึ้งบ่
ไปทะเบียนรถตู้อีก
เออ เพิ่นให้ตรงเลยสิ
ตรงกันเลยนี่ป๊าด
แสดงว่าปู่ให้ธูปนี้ครับ
27เนาะ ที่บอกว่า
ที่บ่าวชัยเจออยู่ตรงนี้ เป็นธูปรถ ตกลงเห็นธูปรถอันเดียวกันปะ
รถอันเดียว มีอันเดียวอยู่นี่
เออ อยู่หม่องนี้ปะ
แม่นนี่
ตะเกียง
มันก็เปิด
โอ้
มีไหมเห็นบ่
ฮะ
นี่มันอยู่
กำลังสิลุก
นี่อยู่นี่อันเดียวนี่
เออ
อยู่นี่คนเดียว แต่ปูแล้วหายตัวนี้
ปูหายตัวนี้
แม่น นี่ไปตรงกันก็ไปทะเบียนรถตู้
ท่านผู้ชม คืออึ้งมากๆเลยนะ ธูปเลขที่ผมขอเนี่ยไม่มี แต่ว่าบ่าวชัยเจอธูปตรงนี้หล่นแค่ตัวเดียวแล้วจุดเลย ซึ่งก็ไปตรงกับทะเบียนเลขผมครับ
ตรงกับความฝันเลย
ความฝันเลย
เป๊ะเลยครับ โอ้ บ่เชื่ออย่าลบหลู่เด้อ
นั่น
นั่น มาตัว นอนเฮียนเลยเด้อครับพี่เด้อ
นี่ท่านผู้ชม 782 หรือ 182 แต่ว่า 7 ล่างๆ ดิ ใช่ ถ้าบ่ 782 กับ 182 ก็ 782 แน่นอน เห็นเป็น 7
แม่น มันแม่น 7 ทาง
782
ตัวบนน่ะ 7
ตัวบนน่ะ 7
ล่างกับ 8 ข้างล่าง 2
แม่น 782 ไม่ใช่
782 ชัด
เพราะว่ามันตรงกับความฝันที่ฝันอีหลี อันนี้คือเรื่องจริงเลย แม่น ตรงกับความฝัน เพราะว่างวดที่แล้วก็ฝันว่าปู่เพิ่นมาบ่ ปู่เพิ่นมากับพระ ที่ไปยืนอยู่หน้าบ้านอยู่หม่องประตูไหม หม่องที่เฮาล็อกก่อนไหม บ่ได้ที่ 13 อยู่แล้ว ที่นี่บ่ได้นึกถึงหม่องหั้นเลยเนาะ เพิ่น บัดที่นี่ก็มีความรู้สึกว่าเพิ่นแปลปริศนาให้เฮาแหม แปลปริศนาให้เฮา เดี๋ยว
อีนางหนึ่งมันวานบ่ได้เขามาหาเพิ่นจ้าเสียพนาเอิ้นหาเพิ่นอยู่หัวทางเพิ่น
ฉันหัวเอา
เออ
ก็ได้เป็นคู่พนะมันว่า
โอ้
มันก็ได้มาไหว้แหม
เอิ้นอยู่หันได้เป็นคู่เดี๋ยวมาไหวทั้งนั้น
เออก็ได้มาไหว้เพิ่นแหม
ทั้งสอง
สาธุสาธุ
ผู้ใดสอบผู้มาไหว้เพิ่นเบิด
บ่ธรรมดาเลยอาวิน แค่ว่าเอิ้นหาปูอยู่ข้างนอกเนี่ย
แค่ว่าเอิ้นน้ำทางคือได้ไหนได้เป็น
เออแค่ว่าเอิ้นน้ำทางซื่อๆแหมมัน
อยากเป็นทหารได้
ปูให้
เว้าเด้
เขามา
เจ้าให้ฟัง
บ่ได้เข้ามาหาปูจักเทีย
เออมื้อนั้นมันเขา
เอิ้นว่า ผู้ขาสอบได้เด้อปู่ว่าได้เขาไป
มันมาไหว้
ว่าไง
เฝ้า
ยกหัวใส่พุ่นน่ะเพิ่นเดินอยู่หนทางอย่าฟังพุ่น
ยกฟัง
เออ
ยกหัวใส่บอกก้าวปูให้ลูกหลานให้ลูกผู้ขาเป็นสอบได้
สอบได้
เออให้ลูกหลานสอบได้เป็นคู่เป็นคัดได้ไหว้
เป็นคู่เด้อ เป็นอีหลี
พนะเป็น
เป็นอีหลีกันแน่ก็
โอ
อีหลีแหม
เขามาไหวเพิ่นอะไรวันนี้ก็เขามาแล้ว
้
อันหนูบ่เคยเข้ามาจักเที่ยได้หนูได้เป็นหนูก็เลยมาไหว้พนะมันว่า
โอ
เอิ้นใส่เพิ่นอยู่หัวทางจังไดจังได๋เป็นคู่พนะมันว่า
้
คนขี้ลุกเนี่ย
เอาวินมาทำ
เด็กน้อยเล่นๆมามื้อนั้น
โอ้ได้เป็นคู่พร้อมเท่าทุกมือนี้
เออ
นี่นะ
มาว่าสิหามื้อนี่แหม
คือของแท้เลย
ของแท้ตัว
ของแท้
มันก็ว่าของแท้ศักดิ์สิทธิ์
ของแท้
หนูบ่เคยเข้ามาจักเที่ยพนะมันว่า
บอกว่าไงบ่เคยเข้ามาบ่เคยเห็นศาลปู่พร้อม
เออ
บัดที่นี่แค่ยกมือหัวขึ้นตามหนทางว่า
เสียยกมือใส่จังสี่ซื่อๆก็จังได้เป็นมันวางสี่สติ
เออ โอ
ก็มันสิได้มาไหว้
้ โอ
บัดมันก็เลยเป็นคู่เลยตัว
้
จักจิตซ้ำใดมูเจ้าว่า
นี่แหละครับ
บ้านเมี่ยง
ผมถึงบอกว่าความศักดิ์สิทธิ์ของสิ่งใดอยู่ที่ใจผู้ศรัทธามันว่าย่ายผมบอกถือว่า
แม่นแม่นแม่น
ถ้าเฮาศรัทธาจังใดก็ตามเฮานับถือในธรรมก็นับถือว่ายังคำ
นับถือตัว
ศรัทธาปูมันครับนะครับท่านผู้ชม
บ่นับถือเพิ่นจังไดเพิ่นดีก็ดอก
แมน
ไปใส่ก็เอิ้นไปให้ไปหน้าก็เอิ้นหา
กระเดียแหมเออ
แมนครับ
ไปชงไปทาไปหาไปหน้า
บ่เห็นบอกเขาแถวแถวนี่งามกันหมดแม่นบ่
แม่น
เขางามงาม
มันงัวผู้ขา
นี่แหละมองนี่แหละเอาต่อย
เอาอามจำได้บ่ที่ว่าพอท้องแลมา
เนี่ยท่านผู้ชมเบิ่งเอา
เห็นบ่เพิ่นว่าแตนตอด
นี่มาวะ
เพิ่นมาเหมือนเปิด
เนี่ยต่อยเป็นคือจังคนแหมอาวินเบิ่ง คล้ายๆคือจังคนแหม
เอออยู่จอมเป็น
เป็นหัวคนเลยดิ
เป็นหัวน้ำแหลมคือ
แมน คนอยู่ไสล่ะ
เพิ่นว่า
นี่
ย่ามเวียนเพิ่นฮ้อนเพิ่นออกมาอยู่พี่เด้
เอาติ
ปูน่ะ
แม่นครับเพิ่นมาเข้าฝัน้เพิ่นมาอยู่พี่
โอ เพิ่นวาง
โอ้เพิ่นมาอยู่
มาเข้าฝัน
ได้ก่อน เพิ่นวางได้ก่อน
เพิ่นมาเข้าฝันเพิ่นย่ามว่าพ่อใหญ่เพิ่นฮ้อนเพิ่นก็เลยออกมาอยู่พี่แหม
มองโพดมองนี้
แม่นครับ
มีหน้าล่ะผมมีความรู้สึกว่ามันมีอย่างสักอย่างหนึ่ง
แม่นแม่นเพิ่นเข้าฝันเพิ่น
อยู่ใต้ต้นไม้
ว่าย่ามพ่อใหญ่เพิ่นมาอยู่พี่
โอ
ย่ามเพิ่นฮ้อ้น
อยู่ต้นหวายอยู่หมองจอมปลวกนี่แหละ
อ๋อ
แม่นครับแม่นแม่น
ครับนี่ครับผมท่านผู้ชม โอ้อาต่อยคุณนะ โอ้ท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับ พี่ เพิ่นว่ามาหอดพี่แล้วเพิ่นว่าย่ามเวลาย่ามเพิ่นหอดเพิ่นก็สิมาอยู่หม่องนี้แหล้วปะติ เพิ่นไปเข้าฝันคนบ้านดอนขามนะครับ นี่โพ่นปวกหม่องนี้ท่านผู้ชม เห็นบ่เอาวินขนลุกเลย นี่แหละคือปัญหา ขนลุกเลยดิ นะครับคล้ายๆหน้าคนอีกเนาะเป็น เรื่องแมน นี่เป็นอำว่าแล้วว่าผมก็ยังว่า มีความรู้สึกว่ามันต้องมีอย่างสักอย่างหนึ่งหมองโพ้นหมองนี้
เออ
พอท้องแลเจอดีนะครับหมองนี้
แม่นพอต้องได้เจอ
เจอดีอยู่นะ
นี่เนาะเพิ่นว่าแตนตอดมือเพิ่นน่ะมันบ่แม่น
มันบ่แม่น
เพราะว่ามื้อนั้นเพิ่นเจ้าว่าเพิ่นมาลูบๆคลำๆเฮ็ดอีหยังอยู่นี่
เออ
มื้อนั้น
แม่น
จนมือแขนไข่เพิ่นนั่น
อ๋อ ไอแปลด้วยครับคำว่าแขนไข้
แขนบวม
อ๋อโอเค แขนบวมนะ
คล้ายๆมันตีมือตบมือไว้ไหม คือมาลูบซุ่มสี่ซุ่มห้าจังได๋บ่
พอท้องแลเนี่ยเพิ่นเป็นคนดื้อๆหลั่นๆแน่ มือกะไปที่จริงมองนี้มันยังไม่มีต้นไม้บังหลายๆอยู่เอามือไปจกเศร้าของเจ้านี่คือจังอีหยังมาตีมือเพิ่นนี่ไหมมันพอต้องแล
นั่นแม่งามๆเลยเนาะ
แม่นครับยางงามเลยครับแม่น
แม่เขาถ่ายเอาตัวนี้ย่างหลายนี่
แม่น โอ้ท่านผู้ชม
เขาถ่ายในโทรศัพท์งาม
แม่นครับ
นี่แหละเพิ่นว่าเพิ่นเย็นพักผ่อน
กับที่ใส่ห่มหวานเนาะ
แต่ผมว่าเพิ่นว่าได้ยินว่าเขามาเข้าฝันมาเข้าฝันปู่มาเข้าฝันผู้อื่นนั่นแหละถ้าฮอดเพิ่นสิมาอยู่หม้องนี้ อ๋อ
คนหลายวุ่นวายอยู่พุ่น
แม่น
ออกมาพี่
แม่นครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะครับ ที่เพิ่น โด่งดัง ได้ยินชื่อเสียงกันทั่วกันนะครับ เพิ่นก็มันเห็นไหมพระเจ้ากันมากกันเห็นไหมเริ่มมากันบางอย่างหลายมาไหวมาอย่างกันบ่เนาะคือมาถวายของให้มันเต็มเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้คนเขามากันอย่างหลายเลยครับทยอยเขามาครับผม นะครับท่านผู้ชมมาเซ่นไหว้กัน นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ นี่ครับเป็นกฐินมากราบมาไหว้ท่านผู้ชมนี่ครับทะเบียนรถผมเด้อที่ผมเอามอไซค์มานะครับ2679นะครับทะเบียนรถผมเด้อเพิ่งได้ป้ายมาใหม่นะครับ ทะเบียนเก่าจะเป็น2291ครับ นะครับผมนะ ครับผม
อาจารย์ไหนก็บอกดอกทันที คนบ่มีดวงก็ไปซื้อน้ำเพิ่นแม่นบ่ล่ะมันก็แพงเป็นบ่ทันตัว
อันนี้จากบ้านไหนนะครับผม
ถือบ่ได้
มาจาก
บ้านน้ำสุวรรณนะ
ตำบลน้ำค่ำ
สุวรรณภูมิอ๋อน้ำค่ำบ่ข้างบนบ่
น้ำค่ำ
ครับได้โชคบ่ครับเรื่องไหนครับ
ได้แล้วยังว่ามา
รางวัลที่5ใบหนึ่งค่ะ
รางวัลที่5 1ใบ เอาเว้นเขาได้รางวัลที่5 1ใบ
คนได้หลาย
นะครับ
เขามาเลี้ยง
โอ้ได้รางวัลที่5 1ใบโชคดีนะครับผมอนุโมทนาบุญสาธุนำนะครับ ได้โชคได้ลาภกันนะครับกับศาลปู่ขุนหาญมาขอปูนมาครับที่วังงวดที่แล้ว
ค่ะลูกสาวเพิ่นขอทางโทรศัพท์
ขอโทรศัพท์ก็ยังว่าได้นะมีแต่เกาหลีเพิ่นขอผ่านโทรศัพท์
ขอพระโทรศัพท์ได้โชคเสยรางวัลที่5พร้อม
ได้300,000
บ่ธรรมดาครับผมนะครับของแท้อีหลีนะครับปูนี่ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมนะครับ โอ้โหนะครับท่านผู้ชมคือ ที่ศาลเจ้าพ่อขุนหาญนะครับคึกครื้นนะครับผมเนาะ ถึงวันที่5รางวัลที่5เลย
เคยมาเกียร์ป่ะครับ เรา ขอเพิ่นทางโทรศัพท์ทางคลิปรูปครับ
อ๋อ ทาง TikTok นำ TikTok หนุ่มอาร์มคนเดิมช่องจริง แม่น นะครับ ติดตามด้วยนะครับ ทั้งป้าต๋อยคนมีเซนส์ มาวินชาแนลนะครับ ทาง YouTube นะครับ แล้วก็หนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับ แล้วก็ทางเพจด้วยนะครับ หนุ่มอาร์มคนเดิมช่องจริงนะครับ แล้วก็ทาง TikTok ด้วยนะ หนุ่มอาร์มคนเดิมช่องจริงนะครับ เหมือนเดิมนะครับผมเด้อนะครับ นะครับ ขอให้โชคดี เฮงๆ รวยกันสู่คู่สู่คนเด้อนะครับ ติดตามด้วยนะครับผม เพิ่นกะสิมากราบมาไหว้มาบาเพิ่นไว้ คือถูกรางวัลที่ 1 ขอปู่จากทางโทรศัพท์ได้เสยครับผม รางวัลที่ 5 ครับ โชคดีนะยายเนาะ จะแม่นเป็นโชคดีครับ
โอนไปเนี่ยต่อ
แม่นเนาะยายเนาะ
ทุกข์แม่นยากจ้ะ
แม่นอยู่
รอดแตกแม่มากก็บ่เคยซื้อลอตเตอรี่ ก็ไปซื้อซะใบหนึ่งฮอดบ่ไก่ บ่ไก่
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังยายนะครับผมเนาะ
หวยใต้ดินก็บ่ไก่
ยายเลยบอกคือเด้ รอดแสลงแม่ว่าก็ยังบ่ได้
มันอยู่นี่แต่
ฮะ
บ่ให้ผู้อยู่ไกลบ่
ไว้เพิ่นให้
เพิ่นให้ผู้อยู่ไกล
แต่ว่าเพิ่นสิสร้างความเจริญให้
สร้างความเจริญให้ปู่ขุนหาญนะครับ นี่เพิ่นกลับมากันในท่านผู้ชมนะครับผมเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม กับปู่ขุนหาญนะครับ นี่แหละครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมท่านผู้ชมเด้อ วันนี้ก็นี่เลขธูปเก่าผมเด้อ เลขธูปเก่าที่ผมมาจุดกับบ่าวชัยอ่ะ เนี่ย 782 นะครับท่านผู้ชม ถ้าไม่ 782 ก็ 182 หัว 7 มันจะลางๆ นิดนึง แต่เห็นเป็น 782 นะครับ นี่อาวิน เลขธูปนี่เด้อ
ที่หนุ่มอาร์มมาจุด
ที่หนุ่มอาร์มมาจุดกลางคืนนะครับท่านผู้ชม อ่ะ โอเคครับท่านผู้ชม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม กับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญ ณ จุดตรงนี้นะครับ ขอให้ผู้โชคดีกันสู่คู่สู่คนเด้อนะครับ ก็วันนี้หนุ่มอาร์มคนเดิมกับทางช่องมาวินป้าต๋อยคนมีเซนส์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้า ว่าจะไปสถานที่แห่งไหน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันแล้วกัน หนุ่มอาร์มคนเดิม มาวินชาแนล ป้าต๋อยคนมีเซนส์ ทองแหลคนเดิม และบ่าวแพ็คชาแนลนะครับ ขอให้โชคดี